สวัสดีครับวันนี้แจ็คจะมาทำกระดูกอ่อนผัดพริกไทยดำเป็นกับข้าวทำง่ายๆอีกแล้วครับแต่รสชาติอร่อยถูกใจแน่นอนพร้อมแล้วไปเริ่มทำกันได้เลยครับ ขั้นตอนแรกให้เรานำกระดูกอ่อนหมูน้ำหนัก500 กรัมมาหั่นเป็นชิ้นพอดีคำครับ ทีนี้ก็หั่นหอมหัวใหญ่ครึ่งหัวครับ ต้นหอม4ต้นหั่นท่อนครับ พริกหวาน3สีครับใช้อย่างละนิด ทีนี้ก็มาเริ่มผัดกันได้เลยครับให้เราตั้งกระทะจุดไฟใช้ไฟกลาง ใส่น้ำมันพืชลงไปประมาณ2ช้อนโต๊ะ พอน้ำมันร้อนแล้วใส่กระเทียมสับ2ช้อนโต๊ะครับ เจียวกระเทียมให้มีกลิ่นหอม พอกระเทียมมีกลิ่นหอมขึ้นมาแล้วให้เราใส่กระดูกอ่อนลงไปครับ แล้วก็ผัดให้สุก พอสุกได้ประมาณนี้ก็ให้เราปรุงรสได้เลยครับ ใส่ซอสปรุงรสฝาเขียวลงไป2ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย1ช้อนชา ซอสหอยนางรม1ช้อนโต๊ะ พริกไทยดำโขลกหยาบ1ช้อนโต๊ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ กลิ่นมาแล้วหอมมาก ขั้นตอนนี้แจ็คจะเติมเหล้าจีนลงไปนิดนึงนะครับ ถ้าใครไม่มีไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วใส่หอมหัวใหญ่ลงไป ตามด้วยพริก3สี คนคลุกเคล้าให้หอมและพริกสลด สีสันเริ่มสวยงามแล้ว ถ้าน้ำเขาเริ่มแห้งลงไปแบบนี้นะครับให้เติมน้ำเปล่าลงไปประมาณ3ช้อนโต๊ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ พอหอมหัวใหญ่และพริก3สีเริ่มสลด ให้เราใส่ต้นหอมหั่นท่อนลงไปครับ คนคลุกเคล้าให้เข้ากัน แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ปิดแก๊สได้เลย ทีนี้เราก็มาชิมได้เลยครับ โห ควันกำลังขึ้นเลย นี่ สีสันสวยงามกลิ่นหอม ไป อร่อย เมนูนี้ไม่เหมาะสำหรับคนใส่ฟันปลอมนะครับ ต้องเคี้ยวสู้กับกระดูกหน่อย อร่อยมาก ทางบ้านลองไปทำตามกันดูนะครับ ทำง่ายๆ รสชาติอร่อย ทานกับข้าวนี่เข้ากันมากเลยครับ วันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ